มาเปรียบเทียบข้อมูลของ Excel ชีตสองชีตกันนะคะ มาดูซิเราจะทำยังไง เราจะเปรียบเทียบแล้วก็ดูอะไรแตกต่างเนาะไฮไลท์ตรงที่มันแตกต่างกันเนาะ ชีตแรกคือเพจยี่สิบ ชีตที่ สอง คือเพจยี่สิบขีดหนึ่งเพื่อให้มันดูง่ายขึ้นเราจะได้เปรียบเทียบกัน ก็จะมาที่มุมมอง อจัดหน้าต่างใหม่ก่อนอ่ะสำหน้าต่างเป็นสองหน้าต่างนะคะ เสร็จแล้วพอจัดหน้าต่างใหม่มาที่มุมมองเช่นเดิมค่ะ จัดเรียง เราจะจัดเรียงเป็นแบบแนวตั้งนะคะ ให้มันเป็นตั้งคู่กันเพื่อจะเปรียบเทียบกันง่าย โอเค เราจัดแล้วนะ ด้านนี้จะเป็นเพจยี่สิบ อีกซีกจะเป็น ยี่สิบขีดหนึ่ง นะคะ อ่ะยี่สิบขีดหนึ่งโอเค อ่ะทีนี้เรามาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบเราจะเลือกข้อมูลทั้งหมดคอลัมน์ A ไปจนถึง D อ่ะ เสร็จแล้วมาที่หน้าแรกจัดรูปแบบตามเงื่อนไขเราจะสร้างกฎใหม่ขึ้นมานะคะ กฎนี้ใช้สูตรเพื่อกำหนดเซลล์ที่จะจัดรูปแบบค่ะ เรามาที่นี่ปุ๊บ เท่ากับเราจะเปรียบเทียบว่า เอ หนึ่ง ตัวเนี้ยเนี่ย เอ หนึ่ง ตรงนี้เนี่ย เอ หนึ่ง ต้องไม่เท่ากับเพราะเราจะหาค่าแตกต่างนะ ไม่เท่ากับเขาใช้แบบนี้ ไม่เท่ากับ เอ หนึ่ง ใน เพจยี่สิบขีดหนึ่งตรงนี้เอาเคอร์เซอร์มาแตะได้ก็ได้อ่าเห็นไหมทีนี้เราจะเปรียบเทียบเป็น เซลล์ต่อเซลล์นะเซลล์ต่อเซลล์ดังนั้นอ่า เครื่องหมาย dollar sign ที่จะล็อกเนี่ยไม่ต้องไปล็อก เปรียบเทียบเป็นเซลล์ต่อเซลล์ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี หนึ่ง บี หนึ่ง แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องล็อกเทียบอย่างนี้เลย โอเค จัดรูปแบบเราจะไฮไลท์นะ มาที่รูปแบบเราทำสีฟ้าฟ้าฟ้าอย่างนี้เนาะ มาที่การเติมนะ เติมสีฟ้าตกลงค่ะ ตกลงเสร็จแล้วก็ตกลง อะ เห็นไหมตรงไหนที่ต่างกันมันก็จะเป็น สีขึ้นมาเห็นไหม arcs เริ่มตรงนี้เป็นเริ่มต้นนะคะ อะ เรียบร้อยค่ะ